เหนื่อย พักผ่อน <laughs> ไปกันใหญ่ละ เรื่องพระ <laughs> เอ้ย ไม่จบ ไม่จบอะไรไม่ว่านะ <laughs> แม่งลามปามถึงผมด้วยนะ ไอ้พวกอวตาร <laughs> ลามปามถึงผมด้วย <coughs> เอาปิดตาวัดหนังของผมไปเนื้อสำริดเงิน ไปแปะบอกว่าพระองค์นี้เซียนใหญ่หลายๆคนดูเก๊ <laughs> เก๊ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าพระกูไม่ได้ขาย และโดยเฉพาะกูไม่ได้ขายแค่ให้กับพวกพ่อมึงด้วย <laughs> นะ ไอ้พวกเฟซอวตารน่ะ กูก็บอกถ้าแน่จริงก็ลงรูปชัดๆมาอย่าอวตารนะ กูไม่ซีเรียสหรอกนะ เก๊แท้ก็กูก็เก็บให้เป็นภาระของลูกหลานกูไปนะ และเฉพาะสำคัญเนี่ย กูไม่ได้เอาไปขายให้พ่อมึงนะ กูไม่ได้เอาไปขายพ่อมึง ขายญาติโกโหติกามึง <laughs> สวัสดีครับ จะใช้ กูเก็บของกูอย่างเงี้ยนะ กูไม่ขายกูก็อยู่สบาย เพราะฉะนั้นพวกมึงไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ ถ้าเป็นมึงจะเป็นติ่งใครอะไรยังไง กูไม่เกี่ยว พวกมึงต้องฟังให้เข้าใจนะ บอกกูไม่เกี่ยวนะครับ กูไม่เกี่ยว เพราะกูดูไม่เป็น กูก็พูดหลายครั้งแล้ว กูดูไม่เป็น ทำไมพวกมึงต้องให้กูเข้าข้างใดข้างหนึ่งหรือยังไง พวกมึงจะพอใจอะ ไอ้พวกไอ้ไม่เป็นสับปะรด <laughs> อ่ะ คุยสั้นๆแหละ ไม่มีอะไรจริงๆนะ มึงเอาพระไปแขวนนะ มึงแน่จริงมึงก็ลงหน้าชัดๆนะ ลงชื่อมึงชัดๆนะ แล้วก็รอหมายก็แค่นั้นเอง สวัสดีเฮียตีนะ อย่าทำเป็นไอ้พวกไอ้แมงกะชอนเลย แมงกะจั๊วเลย น่ารำคาญนะ ผมจะพูดอีกทีนะ ชัดๆ พระกูจะเก๊จะแท้นะ ไอ้พวกติ่ง พวกไอ้สับปะรดเนี่ย ไอ้พวกไม่เป็นสับปะรดนะ กูไม่ได้เอาพระกูไปขายให้พ่อมึงนะ หรือว่าขายให้ญาติโกโหติกามึง กูเป็นนักสะสม ในเมื่อกูซื้อมาแล้วเนี่ยนะ พระกูจะเก๊จะแท้ กูพอใจกับตังค์ของกูนะ ไม่ได้ไปเสนอขายให้พ่อมึงหรือว่าญาติโกโหติกามึง มึงอย่าเดือดร้อนนะครับ อย่าเดือดร้อน ไม่นะ ไม่เกี่ยวข้องนะครับ มึงจะให้กูเข้าข้างไหนล่ะ นะ โธ่ สะทุนจริงๆ เอ้ย ขอโทษ ไอ้พวกกิ๊กก๊อกจริงๆ ไม่อยากจะด่าอะไรมากมายนะครับ เป็นคนมันต้องมีสมองมั่งนะครับ บางทีมันต้องมีสมองนะ ไม่ใช่ว่าอะไรนะ มันก็ไม่ใช่เรื่องของกู ถ้าแต่ก่อน ถ้าเป็นเรื่องของกูนะ กูฉะหมดอะนะ ตัวใหญ่ๆ กูก็ขึ้นสงขึ้นศาลมาหมดละ มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องนะ ทุกอย่างมันก็จบไปนะครับ โอเค คุยกันแค่นี้แหละนะ เพราะฉะนั้นพูดชัดๆอีกครั้งนะครับ อย่าเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตผมเลยนะครับ ใครจะดูเก๊ สำหรับเหรียญหลวงปู่ทวดดูเก๊ดูแท้ พวกมึงไปนั่งกันเองนะ เหรียญเดียวทำให้วงการสะเทือนชิบหายเลย นะฟังนะเหรียญก็ไม่ได้ของมึงเหรียญของเขา นะเหรียญของบอยนะคู่ปรับของเขาก็คือโอ๊ต นะผู้ใหญ่ในวงการเขาก็ออกมาฟันธงใช่ป่ะว่าเก๊แท้เราก็ฟังไปนะไอ้พวกติ่งนะบางทีมึงก็ไม่ได้มีความรู้หรอก นะมึงเข้าข้างไปมันจะมีประโยชน์อะไรกับพวกมึงเลย นะเข้าข้างก็มันก็ ข้างนึงเกลียดเข้าข้างนี้อีกข้างนึงก็เกลียดเข้าข้างนั้นอีกข้างนึงก็เกลียด แล้วอีกอย่างมึงไม่มีความรู้จริงมึงก็อย่าไปนั่นนะ อย่าไปสนใจเลยนั่นอยู่เฉยๆเถอะ นะตามนี้แล้วกันนะ สรุปอีกทีนะพระกูทั้งหมดเนี่ยกูไม่ได้ไปขายพ่อมึงไอ้พวกติ่งทั้งหลายไอ้พวกไอ้เสือกทั้งหลาย นะหรือว่าต่อให้พ่อมาซื้อกูก็ไม่ขาย นะไม่ขายเพราะว่าไม่มีประโยชน์ไปเอาพระของกูไปอยู่พวกมึง นะโอเคนะครับแค่นั้นแหละวาจาใดไม่สุภาพก็อภัยด้วยนะสำหรับไปโดนคนที่ว่า ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ไอ้คนที่เกี่ยวข้องมันก็รับไปแล้วกันหรือว่าเขานั่นก็เปิดเผยหน้ามานะครับเปิดเผยหน้ามานะต้องมีสมองด้วยนะไอ้กิ๊กก๊อกแค่นั้นแหละจุ๊บจุ๊บที่ติดตามนะครับพระผมยังมีอีกเยอะเดี๋ยววันหลังเปิดศูนย์พระเครื่องนะ เดี๋ยวดูอีกสัก แม่งทำใจไม่ค่อยได้ <laughs> เปิดเมื่อไหร่เนี่ยใครมาอุดหนุนผมได้นะพระย่อยผมก็มีไม่ใช่ไม่มีนะ สวัสดีหลีขนอนเหนือพระย่อยๆ ก็มี นะบางคนบอกโอ้โหกูจะซื้อเฮียเซลหนังได้หรือเปล่าวะมึงไม่เคยบางคนไม่เคยถามราคาพระกูเลยถามซื้อได้หรือเปล่า นี่สมัยก่อนผมจะซื้อพระใครนะบอกกันเลย ผมซื้อทุกคนนะแม้กระทั่งนายกสมาคมพระเครื่อง นะพี่ต้อยนะใครละอ่ะพูดมาเลย นะพูดมาเลย นะผมซื้อทุกคนนะวงท่าประจันเนี่ยเฮียปากคอพี่เล็กรูปหล่อพี่เล็กพงพาณิชย์พี่ใครต่อใครเนี่ย ผมซื้อหมดอะนะเฮียอ้วนท่าประจันเฮียอ้วนนครถม ผมซื้อทุกคนนะผมกลัวอะไร เราซื้อพระเราไม่ได้ไปขโมยพระใครมา เริ่มเก็บอายุเท่าไหร่ เริ่มเก็บเมื่อปี2530เกือบ40 2530กว่า ผมมาเป็นเถ้าแก่ ปี2535ตอนนั้นยังเป็นลูกจ้างก็ทำงานมาหลายปี เริ่มมีทรัพย์สมบัตินะพอเริ่มมีทรัพย์สมบัติสิ่งที่เราชอบอยู่แล้วต้องเป็นทุนเดิมก็คือพระเครื่อง นะครับเราก็ ชอบพระเครื่องเป็นทุนเดิมเราก็ซื้อพระเครื่องเก็บเอาไว้ นะถามว่ายุคนั้นแพงไหมมันก็แพงในยุคนั้น แพงในยุคนั้นนะครับ ผมไม่เคยได้ซื้อหรอกทองเทิง นะซื้อแต่พระซื้อแต่พระซื้อจน จะเป็นบ้าเป็นบอเป็นหลังเดินเข้างามวงวานเนี่ยเป็นนั่ง วันๆมีแต่คนเอาพระมาเสิร์ฟ นะหมูมาแล้วสมัยนั้นเขาเรียกผมว่าหมูเฮียตือ ที่เฮียประคองเคยพูดอ่ะ นะหมูมาแล้วแต่เฮียประคองไม่ได้ว่าผมนะสมัยก่อนเขาบอกหมูมาแล้วคนซื้อดีๆสุดท้ายนะเสียแม่งเป็นลำของหมู <laughs> ใช่อ๋อไม่คืออย่างนี้ครับคุณวันเสาร์ปีกุล มันต้องจิตใจรักด้วยนะจิตใจมันต้องรักด้วยผมเป็นคนที่รักพระรักอะไรเนี่ยผมรักไสยศาสตร์รักหลายอย่างผมก็เลยเก็บมาตั้งแต่ สมัยนั้นอ่ะพอมีกำลังพระอะไรวะที่ดังๆเนี่ยเราอยากได้หมด นะเคยเก็บพระไอ้กระทงกระถินเนี่ย300-400 องค์ไอ้ห่าแม่งไม่ได้เรื่อง ก็เลยพอมีเริ่มมีปัจจัยก็ ซื้อพระที่เราชอบดีกว่า ซื้อ ทุกวันนี้เนี่ยโอ้โหราคาบวกไปตั้งเท่าไหร่นะครับคุยกัน แทบไม่รู้เรื่องนะราคาไปไกลแล้วนะครับ นะบางถามบางคน ซื้อพระเนี่ยนะดีนะดูได้ดูเนี่ยคนเก็บพระเนี่ยนะดูบอยท่าอาจารย์เนี่ยแม่งรวยใจหานี่คนเก็บพระดีๆเก็บยั่งยืนนะแม่งรวยรวยรวยอย่างนั้นแหละ ใช่ป่ะโหวงการพระหมึกเงี้ย เล่นดีๆเพราะเนี่ยเราก็ต้องชมนะ น้องนุ่ง นะ เก็บพระหลังผมแต่ว่าทุกวันนี้มันก็เก่งชิบหายเลยเราก็ต้องยอมรับ คนมันเก่งว่ะเราก็ต้องยอมนับถือมันว่า มันแน่เว้ยมันแน่ ใช่ป่ะบางคนแม่งแก่งากเลยฮะชีวิตนี่ยังไม่มีอะไรเลย บางคนแก่งากเลยชีวิตยังไม่มีอะไรเลยนะฮะเพราะฉะนั้นชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน ชีวิตคือการเดินทาง วัดอาจารย์ผมแหละก็ผมก็นับถือท่านจริงๆสุดชีวิตนะเราก็ต้องยอมรับ นะครับไม่ใช่ว่าอะไรนะ เมื่อเช้าเดินทางไปวัดชินวราราม นะครับไป <coughs> กราบหลวงพ่อชำนาญพอดีเมื่อเช้าท่านอยู่วัดก็ แวะตลาดธนบุรี แวะกินข้าวแล้วก็ซื้อ ของไปฝากท่านเล็กๆน้อยๆนะครับฝากท่านเล็กๆน้อยๆก็เป็นพวกของกินของฉันอะไรพวกนี้แหละก็นะ ก็ไปถวายเพลท่านแหละไว้เอาซื้อไปถวายเพลท่าน ก็พอดีไปเช้าก็เลยทันวัชรพลนะครับ วัชรพล <laughs> ครับ ไปถวายเพลท่านก็ยังดีไปทันแล้วมันมาเช้าก็โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาก็เยอะ เยอะนะครับเยอะไปถึงก็กราบท่านไม่ได้คุยกับท่านเท่าไหร่หรอกพอดีมีธุระต้องเดินทางไปรามอินทราต่อ ตอนนี้ก็ไปรามอินทรากลับมาแล้ววันนี้ถือว่าเป็นวันที่โชคดีของผมอย่างมากนะครับโชคดีอย่างมาก นะครับหลวงพ่อท่านอาจารย์หรือหลวงพ่อเนี่ยท่านเมตตาผมมากนะวันนี้ไปถึง ก็คุยกับท่านนิดหน่อยไม่ได้คุยเยอะพอบอกว่าเดี๋ยวผมจะมีธุระต้องไปรามอินทรา ท่านก็ นั่นนะวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูวันนี้ก๊อฟบางเตย นะครับวันนี้ท่านเมตตาผมมากนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันไม่ต้องเว่นเวอร์นะครับ นี่ <coughs> วันนี้ท่านมอบอันนี้ให้ผมครับ ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับขุนแผนพิมพ์ใหญ่นี่พร้อมตลับเลย เนี่ยสร้างจำนวน9องค์นะ สร้างจำนวน9องค์นะท่านบอกว่าสร้าง9องค์ท่านให้ผม นะจานดินสอ นะครับ ที่วัดเนี่ยเปิดให้เช่าบูชาองค์ละ300,000 บาทนะแต่มันหมดไปแล้วนะหมดไปแล้ว ครับอันนี้เป็นของส่วนตัวของท่าน นะเป็นของส่วนตัวของท่านท่านมอบให้ผม ไว้ท่านบอกท่านให้นะควักมาจากจีวรเลยท่านบอกเตรียมไว้นะครับ นี่นะครับสวยมากตรงนี้ชนวนมวลสารเห็นชัดมากเลยนะ เป็นที่ต้องการจับของ หลายๆคนมากเลยนะเชื่อเปล่าผมเห็นแล้ววันนี้อาจารย์ให้ผมเนี่ยนะโอ้โหผมขนลุกขนพอง ท่านเมตตาผมมากเลยนะให้มาผม ทั้งเลี่ยมอย่างนี้เลย นะครับจานดินสอท่านบอกสร้างแค่9องค์ นะสร้าง9องค์แล้วก็ราคาที่เปิดให้เช่าเนี่ยองค์ละ300,000 บาทนะครับหมดไปแล้วนะจากที่วัดนะครับที่วัดไม่มี นะท่านก็เมตตามอบให้ผมดูชนวน มวลสารเนี่ยโอ้โหสุดน่าเชื่อแบบผมแบบพูดแบบลูกผู้ชายเลยนะ ผมอะไม่คิดว่ายังมีจะไปเช่าต่อใครก็ไม่รู้จะไปเช่าต่อจากที่ไหนเพราะมันมีแค่9องค์ผมคิดอยู่ในใจว่าแม่ผมอยากได้อยากได้อยากได้ นะไม่คิดด้วยไม่ฝันว่าจู่ๆท่านก็จะมอบให้ผมนะครับนะท่านมอบให้ผม นะครับขอบคุณกราบขอบพระคุณในความเมตตาของท่านอาจารย์ ชำนาญอุตมะปัญโยมากๆนะครับนะผมนะส่วนองค์นี้นะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนี่ท่านมอบให้ผมมาเป็นอาทิตย์แล้วนี่เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ นะก็มาโชว์อีกหนึ่งครั้ง สมปรารถนาเลยครับใช่ครับคุณนรินชัดนรินรัตน์ใช่ไหม นี่องค์นี้ท่านมอบให้ผมมา หลายอาทิตย์ละนะครับเป็นพิมพ์เล็กนะองค์ปฐมฤกษ์นะครับท่านนี่ให้ผมฟรีๆ นะครับขอโชว์อีกรอบนะครับ นะครับนี่พระปิดตาหายากหายากนะครับ